ติดป้ายประกาศตามหาตัวมาสนานล่าสุดหนุ่มกั้งวรกรก็ปล่อยเพลงจับออกมาให้ได้เต้นตามกันแล้วนะคะ ส่วน MV กั้งก็ทุ่มเทเต็มที่ซักซ้อมเต็มเหนียว พอถ่ายจริงก็ทั้งร้องทั้งเต้นออกมาท่าเป๊ะสุดๆ แถมยังมีสาวๆที่มารายล้อมให้ได้ลุ้นตามกันด้วย ว่าตอนจบของ MV จะหักมุมตอนท้ายยังไงบ้างค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะฮะก่อนมาถ่ายอย่างเมื่อวานอย่างนี้พวกเราก็ยังซ้อมกันอยู่ครับผมก็เต็มที่ครับวันนี้ก็ได้ถ่ายอาร์เต้นไปแล้วครับผมก็ตื่นเต้นมากครับก็ว่ามันจะยากตรงการสื่อสารนิดหน่อยเพราะว่าเราอยากให้คนดูสนุกตามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเราก็ต้องสนุกก่อนครับผมแล้วก็ไม่กังวลกับท่าอะไรเลย แต่ว่าทุกท่าจะมีความหมายครับที่เต้นไปเดี๋ยวจะมีแบบว่าเป็นโซโล่ที่เราแบบเป็นจุดขายของการเต้นนิดนึงก็อยากให้ติดตามครับผมเป็นอะไรที่ จับจริงๆครับจับใจเลยฮะ
ขอดูท่าจำหน่อยได้ไหมว่าท่าตอนฮุกตอนท่าจับ
ได้ครับถ้าจับเอากลางคำว่าจับเลยเป็นอย่างนี้จับตึก
อ่ะ
จับหัวใจ
อ๋อจับหัวใจใครอ่ะ
หัวใจเราเอง
อ๋อ
ไม่ครับก็ต้องรอดูอยากรู้ว่าจับหัวใจใครก็ต้องรอดู MV ครับผมก็เนื้อหาของ MV นี้นะฮะก็คือว่าเราอยู่เป็นเหมือนแบบพนักงานเป็นแบบเขาเรียกว่า คนตรวจสอบคนเข้าตอนสนามบินไงครับก็คือจะมีใช่ครับผมก็เป็นผู้หญิงฮะเป็นผู้หญิงกลุ่มหนึ่งฮะเดินมาครับแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาก็เดินมาเราก็จะเป็นคนตรวจเนี่ยฮะเหมือนแบบเครื่องตรวจนี้แล้วก็เหมือนว่าเอ้ยมันดังอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยจะเริ่มสืบสวนว่าเอ้ยเขาเป็นใครอะไรยังไงใช่ครับ
ก็ไปจับเขามา
ก็จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูตอนจบครับต้องเรียนแบบว่าตีเพลงตีเขาเรียกว่าตีบทความเพลงอยู่บ้างตีความเพลงว่าเราอยากให้มันออกมาเป็นแนวไหนหรือว่าโปรดิวเซอร์หรือว่าพี่ art director อยากให้ MV หรือว่าเพลงออกมาเป็นแนวไหนก็เต็มที่ครับวันนี้เป็นวันลุยครับก็อย่างที่ซ้อมมาทั้งหมดก็อะไรที่เรามีวันนี้เราก็อยากจะลุยให้เต็มที่เลย MV ก็หวังว่าจะเป็นไม่ครับ MV จะเป็นเดือนหน้านะครับผมแต่ว่าก็ เพื่อภาพที่สวยที่สุดนะครับเราก็อาจจะใช้เวลาอยู่นิดนึงนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยครับ
กั้งตั้งใจกับ MV เพลงแรกของตัวเองมากๆ รอชมกันแบบเต็มๆได้ 12 มิถุนายนนี้ ระหว่างนี้นะคะ ดาวน์โหลดเพลงมาฟังกันไปพลางๆก่อน กดดอกจัน 123 5009 แล้วโทรออกค่ะ